สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วชี้ช่องประชาธิปไตยไทย หลุดพ้นวงจรอุบาทรัฐประหาร เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน ปี 2565 ที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญาเทวานฤมิตกุล คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้กล่าวตอนหนึ่ง ในการนำเสนองานวิชาการเนื่องในวาระ 90 ปีประชาธิปไตย การทำให้รัฐประหารหมดไปจากประเทศไทย ด้วยมาตรการทางกฎหมายและบรรทัดฐานของศาล สรุปใจความสำคัญ เสนอวิธีสกัดรัฐประหารครั้งต่อไป ต้องเปลี่ยนบรรทัดฐานฝ่ายตุลาการ และปรับแก้กฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 โดยยกเลิกมาตรา 279 เพื่อให้สถานะของประกาศและคำสั่งของคสช.ไม่มีการรับรองโดยกฎหมายแล้ว จากนั้นให้ออกเป็นพรบ.โดยไปรวบรวมประกาศและคำสั่งของคสช.และคณะรัฐประหารทุกคณะที่ทุกฉบับที่ยังหลงเหลืออยู่มาตราเป็นพรบ.เพื่อขจัดประกาศและคำสั่งรัฐประหารให้พ้นระบบกฎหมายไทยทั้งหมด เหมือนเป็นการดีท็อกเอาของเสียสารพิษตกค้างออกเป็นการส่งสัญญาณว่าจากนี้เลิกแล้วไม่เอาแล้วคำสั่งและประกาศของคณะรัฐประหารจะไม่มีที่อยู่ในระบบกฎหมายไทยและกระบวนการยุติธรรมอีกต่อไป นอกจากนี้ต้องเปลี่ยนมาตรฐานของศาลและของประเทศด้วยการเขียนรัฐธรรมนูญแต่จะเขียนว่ารัฐประหารทำไม่ได้หรือรับรองการรัฐประหารทำไม่ได้แค่นี้ไม่เพียงพอแต่ต้องสร้างสัญญาประชาคม ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดว่าจะเลิกจะเปลี่ยนและจะทำให้รัฐประหารหมดไป ประชาชนนักการเมืองต้องไม่เรียกร้องการรัฐประหารเรียกทหารมายึดอำนาจอีกอาจารย์มหาวิทยาลัยต้องเลิกสอนว่ายึดอำนาจสำเร็จเป็นรัฐาธิปัตย์เป็นผู้ได้อำนาจรัฐประกาศสิ่งใดมาย่อมเป็นกฎหมายบังคับประชาชนได้ต้องเลิกสอนเช่นนี้เพราะเป็นต้นทางของความคิดที่ศาลเอามาใช้ตัดสินเป็นปัญหาของนักกฎหมายเมื่อ 90 ปีเราบอกว่าอำนาจเป็นของปวงชนชาวไทยทหารที่รัฐประหารจึงเป็นผู้แย่งชิงอำนาจจากประชาชน ซึ่งทั้งหมดที่ตนเสนอนี้ต้องดำเนินการก่อนเกิดรัฐประหารครั้งต่อไปไม่ใช่เกิดแล้วค่อยทำเพราะถึงตอนนั้นจะทำไม่ได้เพราะเขาจะหาทางทำให้ชอบด้วยรัฐธรรมนูญในขณะนั้นจึงต้องทำตั้งแต่วันนี้เพื่อให้รัฐประหารหมดไปจากประเทศไทย และประชาธิปไตยและการปกครองโดยกฎหมายจะประสบความสำเร็จในประเทศไทย เราทำได้ถ้าจะทำ แต่ที่ผ่านมาเราไม่ทำ อยู่กันไปแบบนี้จนกว่าเขาจะปฏิวัติ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว 8 ปีที่ผ่านมา เราน่าจะสรุปได้แล้วว่า การรัฐประหารไม่สามารถแก้ปัญหาบ้านเมืองอย่างยั่งยืนได้ ไม่ได้ทำให้เกิดประชาธิปไตยที่มั่นคงขึ้นมาได้ แต่ได้เพียงผู้มีอำนาจกลุ่มใหม่ที่ตรวจสอบได้ยากกว่าเดิม หรือตรวจสอบไม่ได้เลย และได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่แย่ลง มีการรับรอง และเขียนวิธีการสืบทอดอำนาจที่ลึกซึ้ง แก้ยากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ประชาธิปไตยของไทยพ้นวงจรอุบาทแห่งการปฏิวัติรัฐประหาร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญากล่าว ด้านโภคินพลกุลอดีตประธานรัฐสภา เชื่อว่าหากศาลไม่รับรอง การทำรัฐประหารที่เกิดขึ้นวนไปวนมาในประเทศไทย คงหมดไปนานแล้ว ก่อนยกตัวอย่างการทำรัฐประหาร 10 จาก 13 ครั้งว่า ไม่เคยมีครั้งไหนที่ประชาชนสามารถฟ้องร้องดำเนินคดีกับคนทำผิดได้ ครั้นเมื่อปี 2514 อดีตประธานรัฐสภา อุทัยพิมพ์ใจชน ก็ได้ไปฟ้องศาล ปรากฏศาลยกฟ้อง โดยให้เหตุผลว่า อุทัยไม่ใช่ผู้เสียหาย หลังจากนั้นกลับโดนจับขังคุก 10 ปี เหตุปั่นป่วนการเมือง โภคินยังกล่าวถึงในช่วงปี 2534 ที่ถูกรัฐประหารโดยคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ หรือรสช.ซึ่งขณะนั้นมีนักการเมืองไม่ดีเยอะ ถูกตรวจสอบทรัพย์สินมากมาย ว่าได้มาอย่างสุจริตหรือไม่ ปรากฏมีการออกกฎหมายย้อนหลัง ทำตนโดนตัดสิทธิการเมืองไป 5 ปี คนไม่เกี่ยวข้องกับการโดนยุบพรรคก็โดนด้วย โภคินยังยกตัวอย่างอีกกรณีในปี 2549 ที่ฉลาดวรฉัตร อดีตสสตราดพรรคประชาธิปัตย์และนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ต่อต้านการรัฐประหารก็ได้ไปฟ้องศาลสุดท้ายศาลพิพากษายืนคนยึดอำนาจ ไม่มีความผิดเหมือนเดิม ต่อมาในปี 2557 กลับมาฟ้องร้องอีกครั้งก็ยังคงยกฟ้องเหตุเดิมคือประชาชนไม่ใช่ผู้เสียหาย รัฐบาลเท่านั้นคือผู้เสียหาย ก่อนตั้งคำถามว่าใครมันจะฟ้องตัวเองว่าทำผิดฐานกบฏ ทุกอย่างดูซับซ้อนและไม่ชัดเจน อดีตประธานรัฐสภายังกล่าวเห็นด้วยกับข้อเสนอแนวทางแก้ไขของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญา ที่จะทำให้รัฐประหารหมดไปจากประเทศไทย ด้วยมาตรการทางกฎหมายและบรรทัดฐานของศาล ก่อนยกตัวอย่างเพิ่มเติมว่ารัฐบาลที่มีกองหนุนเป็นสว 250 คน คงจะไม่มีทางยกเลิกอะไรที่เขาเสียประโยชน์ฉะนั้นทุกอย่างคงอยู่ที่ความกล้าหาญของศาลเท่านั้น ต้องมีรัฐธรรมนูญที่ชัดเจน ประชาชนทุกคนคือผู้เสียหาย เชื่อว่าทุกคนเรียนรู้และฉลาดพอที่จะตัดสินใจได้ว่าอะไรดีหรือไม่ดี ข่าวล่าสุดงานนี้โดนเข้าแล้ว อดีตนายก อภิสิทธิ์ ซัดกลับประยุทธ์หน้าหงาย นี้ตอบกระทู้ชี้บริหารเวลา 2 ชั่วโมงไม่ได้ จะบริหารประเทศได้อย่างไร เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน ปี 2565 ที่รัฐสภาได้จัดเสวนาทางวิชาการ เนื่องในโอกาสครบรอบ 90 ปีรัฐสภาหัวข้อ 90 ปี รัฐสภา การเดินทางและความหวัง โดยมีนายวันมูฮัมหมัดนอมะทาอดีตประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎร นายโภคิน พลกุล อดีตประธานรัฐสภาและประธานสภา นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตผู้นำฝ่ายค้านในสภา ร่วมเสวนา โดยนายอภิสิทธิ์ได้กล่าวว่า ในทัศนะของตน การรัฐประหารไม่ควรจะเป็นคำตอบให้กับเรื่องใดๆ แต่ต้องมีวิถีในการแก้ไขปัญหา แต่ถ้าถามคนทำก็ให้เหตุผลทุกครั้งเช่น ทุจริต บ้านเมืองแตกแยก หรือแม้แต่เรื่องละเอียดอ่อนอย่างเรื่องสถาบัน ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ทุกคน ไม่ให้คนทำไปอ้างได้อีก ส่วนที่มีคนนำดอกไม้ไปให้ในการทำปฏิวัติ คนในประเทศคงไม่ได้คิดอะไร แค่รู้สึกว่าจบเสียที สิ่งที่ต้องทำจากนี้คือยืนยันรัฐประหารไม่ใช่คำตอบ ไม่ทำตัวให้เป็นเงื่อนไข และแนววิจัยของศาลจะต้องไม่รับรองการรัฐประหาร ขณะนี้เรายังไม่มีวัฒนธรรม เหมือนกับประเทศประชาธิปไตย ที่มีระบบรัฐสภา ที่ทำให้ฝ่ายบริหารเคารพฝ่ายนิติบัญญัติ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เกิดวิวาทะนายสุชาติตันเจริญ รองประธานสภาตำหนินายก ไม่มาตอบกระทู้นายกบอกว่าแรงไปหรือไม่ ตนขอบอกว่ารองประธานสภาพูดเบาเกินไป และอยากให้นายกตระหนัก ถ้าไปดูประเทศที่ใช้การปกครองระบบรัฐสภา ผู้นำประเทศต้องถืองานสภา โดยเฉพาะตอบกระทู้เป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเท่านั้น ไม่มีข้ออ้างที่จะมาตอบกระทู้ไม่ได้ เพราะทราบอยู่แล้วว่ากระทู้ถามสดเกิดขึ้นวันไหน เวลาใด ถ้าบริหารจัดการเวลา 1-2 ชั่วโมงไม่ได้ จะบริหารประเทศอย่างไร การมาตอบกระทู้ไม่ใช่เป็นเรื่องเทคนิคเหมือนที่นายกกล่าวไว้ แต่การมาตอบเพื่อให้เจ้าของประเทศรับทราบถึงหลักคิดบริหารประเทศ นักการเมือง ความรับผิดชอบทางการเมือง สูงกว่ากฎหมาย ถ้าปล่อยให้เกิดเรื่องอื้อฉาว ไม่มีความรับผิดชอบ เราจะไม่พ้นภาพลักษณ์แย่ของนักการเมือง ความรับผิดชอบลาออกจากตำแหน่ง ไม่ได้แปลว่าผิด แต่เป็นการรักษากระบวนการทางการเมืองให้เดินต่อไปได้ และรักษาศรัทธา แต่ของเรามีแต่คนบอกว่าให้ดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมาย หลงทางกระทั่งให้ศาลวินิจฉัยจริยธรรม ไม่มีที่ไหนในโลกเขาทำ อีกเรื่อง คือประมวลกฎหมายจริยธรรม เมื่อไหร่ถึงจะศักดิ์สิทธิ์ นักการเมืองญี่ปุ่นลาออกจากรัฐมนตรีเนื่องจากนั่งหลับตอนแถลงข่าวช่วงบ่าย เพราะกินเหล้าตอนกลางวัน เวลาใกล้เคียงกันกับรัฐสภาเรา มีสสดื่มจนอาละวาด ใช้เวลาสอบ2 ปียังบอกไม่ได้ว่าเมาหรือไม่ ถ้าเป็นแบบนี้รักษาศรัทธาไม่ได้ นายพิสิทธิ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ Daily News และ Voice Online ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี